คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ กูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเค มาราดน้ำราดส้วมกันไปก่อนพร่ำแล้วก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะในช่องของ Chip Smith ครับ นะก่อนอื่นก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับกุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง นะแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยกันเพื่อนครับมาลุยกันใน Lucky Neko รอบเที่ยงไม่ได้มาแจ้งนะครับเป็นผู้พันมาแจ้งแทนในรอบเที่ยงมาไม่ทันนะจ๊ะไปทุลงทุละทุลิมา รอบนี้มาเปิดดู กลุ่ม Lucky Time นะครับมีสมาชิกไปเล่นแมวกันจริงๆมันอยู่นอกรอบนะครับตอนนี้บ่ายโมงฝ่าๆนะก็รีบตามกันไปเผื่อเดี๋ยวตกเครื่องนะครับ นะเห็นเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มแตกกันโบ๊ะบะนะตามนะจ๊ะรอบนี้ ยังอยู่ในช่วงของการเล่นไปคุยไปเหมือนเดิมครับเพื่อนครับนะจ๊ะเดี๋ยวแตกเดี๋ยวไม่แตกก็แคปส่งการบ้านเหมือนเดิม เฮ้ยมาเด้เพื่อนลูกเอลูกเคผางเข้าไป คิวมาอย่างนี้ครึ่งแผงเข้าไป ไหวลึกๆไปหน่อยยังได้เจเต็มแผงเข้าไป ไอ้ยา คอมโบมาแบบนี้จัดเลยดีไหมทุกคน วัดกันที่เปิด เบ็ด12ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ได้มา4ตัวเบาๆขยี้ขยี้ยี่ยี่แมวก่อนแล้วก็กดเริ่ม มาดิอย่าตกเครื่องนะเพื่อนทำไมคนอื่นแตก คนอื่นแตกแล้วกูไม่แตกเนี่ยร้องนะจ๊ะ จัดไปก่อนครับไอ้ไม่มี10แถวแรก ไอ้ยา โอ้โหมีแต่แมวเห็นชะตากรรมตัวเองอีกแล้วนะงานนี้ มีแต่แมวอีกแล้วครับแม่กลองแถวแรกไม่ลงนะไอ้ศาสตร์เคกับสาหร่ายสบายรูซิท่าไป ได้คิวได้10ไป อะไรเอ่ยลูกเอแปรดเข้าไปอยู่ที่คุณสิบเบาๆครับแม่พัดมาไม่ถึงแถว3นะเพื่อนเป็นเจมานี้แม่พัดแถว3ไม่มา มาดูครับเลย5ฟรีสปินไม่รู้เปิดแรกจะยังมี กำไรไหมนะครับตามอยู่นะครับเข้าซื้อที่เบ็ด12มัน900ครับทุกคนครับ มีแต่แมวแล้วกูเห็นทรงแล้วครับเห็นทรงอีกแล้วครับงานนี้อายา อายามาดิเพื่อนแมวมีแต่แมว มีแต่แมวอีกแล้ว เปิดแรกน่าจะเจ๊งกระบงดูทรงแล้วฟรัมเข้าไปเจ เคเป็นไปไม่ได้นะครับแถว2ตันซะแล้วนะครับ นี่ถ้าแถว2มีเคล่วงลงมาสักตัวนะ ปัจจปะคุณลุนช่องนะ บอกเลยว่าบ้าบอฮอนกฮูกมาก เปิดแรกจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อะไรกันครับเนี่ยเอ้ย สักครู่แล้วกันท่านผู้ชมนะมา เมื่อกี้จะแคปลงกลุ่มแต่เมื่อกี้กลุ่มมันซ้อนอยู่เปิดหาไม่เจอ นะครับหาไม่เจอเดี๋ยวพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเด้งออกหน้าเดสก์ท็อปอีกไอ้สัส ไม่เป็นไร เดี๋ยวระหว่างเล่นเดี๋ยวเราเตรียมไว้พังๆ จะได้ลากกลุ่มขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยว่าเราเล่นแบบพูดไปเล่นไปคุยไปนะแบบ real time อย่า ลายนอกก็แข็งๆนะ สำหรับสายปั่นในช่วงเวลานี้อาจจะต้องวัดกันนานหน่อย แต่สายซื้อไม่ต้องห่วงนะครับยับเข้าไปยับเข้าไปยับเข้าไป <laughs> บ้าบอฮอนกฮุก มีครบทุกพยัญชนะเลยอย่างเนี้ยฟรัมก็ไปสาหร่าย มาดิ มาดิ เอ้ยอย่าเบาเพื่อน อย่าเบาเพื่อน เปิดแมวซิ่งไปหน่อยแล้วกันนะครับ แข็งโป๊กกระโป๊กหมา แข็งโป๊กเอ้ยเบ็ด40ช็อตปฏิหารฟรัมเข้าไป1 3 2ไม่มีต่อเนื่องไม่มีต่อเนื่องต้องลด bet ซื้อว่าซื้อ bet 40มันสูงเกิน นะหน้าลายสวยๆมีแมวมี scatter มีอะไรก็จัดกันไปก่อนแล้วกันครับพยายามเลือกหน้าลายนะสายซื้อนะสายซื้อต้องใจเย็นๆอย่ากระหน่ำซื้อไม่งั้นตายกูบอกเลยนะครับช่วงเวลาแบบนี้ปั๊บก็ไปดอกแรกคูณ2สบายรูซิต้าลูกเจลูกพัดผางเข้าไปไอ้ยาไม่มีต่อเนื่องครับเอาแมวมาหน่อยครับแมวน้อยเกินนะสะสมแมวกันหน่อย ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน แม่เบาเว้ย มาเพื่อนอายาแมว แมวทั้งนั้น ขาดแถวแรกแถวเดียวไอ้สัส ดูทรงแล้วน่าจะล่วงอีกแล้วครับเปิดนี้ <laughs> อย่าทำกันแบบนี้เพื่อนปาฏิหาริย์อยู่ไหนครับ มันจะเจอมันทั้งนั้นลูกเจ บึมสาหร่ายสบายลูซิต้าไม่มาเป็น10ไปก่อนล็อกไว้อย่างนี้ได้เคได้สาหร่ายได้โคมแดงได้คิวได้หมดเลย ผางเข้าไปเอเต็มแผงครับคูณ26ฟรัมเข้าไป2496เยโดไม่ใช่ปีพศนะ ได้เรื่องอยู่ครับดอกนี้3345ครับแม่เลขสวยเว้ย3345สั่ง KFC ไม่ใช่คนละเบอร์กัน นะครับแครปกับแครปก่อน ครับครับเอาทุกคนปรบมือครับครับครับไอ้ยา2ฟรีครับ2ฟรีแปดเข้าไป ปาดยังพอได้ดอกสุดท้าย ต่อเนื่อง คูณ30ทำงานหมดแล้วจ้ะ หมดรอบจ้ะ หมดรอบจ้ะ เอ้ยแคปหน้านี้ไม่ได้อันนี้มันยอดล่าสุดต้องแคปยอดทั้งหมด4536 นึกว่าตกเครื่องซะแล้วนะรอบนี้นะสักครู่ครับทุกคนครับยังไงก็ใจเย็นๆครับผมต้องส่งการบ้านเพื่อนๆด้วยนะครับถึงจะเป็นในรอบทุยลิ้นเป็นอะไรถึงจะอยู่ในนอกรอบครับไม่ได้อยู่ในรอบ Lucky Time นะแต่ก็ถือว่า ยังเล่นไปคุยไปได้นะครับ นะรูปเกมเป็นยังงงยังไงก็แจ้งเพื่อนๆกันไปนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วว่าเล่นแบบ real time ครับเราก็ส่งการบ้านกันแล้วคนอื่นไม่แตกผมก็ไม่เล่นนะครับไม่เห็นเพื่อนๆแตกกันมาคนนี้แตกโหดนะแตกซะเยอะเลยเอาซะด้วยเราก็เดี๋ยวตกเครื่อง เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆรับชมไว้เพื่อความบันเทิงนะครับไปต่อไหมแบบนี้ หรือว่าเราเปิด ขาดทุนเปิดหนึ่งกำไรเปิดหนึ่งนะครับได้มา 6,000 ฝ่ารวมทุนเพราะฉะนั้นก็พอไม่พอดีกว่า <laughs> ต่อครับ มาเดี๋ยวด้วย มันต้องมีบ้างสิวะ ลูกกล่อง ดูความดันทุลังแล้วกันครับ 6,000 ไม่เลิกครับ มา ไอ้ยะ ไอ้ยะแข็งโป๊ก แข็งโป๊กกระโปกหมาลูกคิวต่อเนื่องไปเป็น10เป็นแหมไม่10หาลายเหมือนเดิมครับทุกคนครับนะ เล่นหาลายเหมือนเดิมเดี๋ยวเล่นไปเล่นมาก็เริ่มลายตาครับก็ค่อยเลิกเล่นครับ 6,000 ไม่เลิก เฮ้ย เดี๋ยวก็ โดดเบ็ดซะเลยนะ โดดขึ้นร้อยซะเลย โบ๊ะบะโบ๊ะบะ ยังไม่ออกมาให้นะ ทำไมแข็งขนาดนี้วะ จริงๆ ควรจะเลิกนะเพื่อนๆนะควรจะเลิกนะอันนี้ เรียกว่าดันทุรัง นะครับ เบ็ด20มาลองดูก่อน สังเวยสักเปิดแล้วกัน เป็นไปได้ก็อย่าสังเวยเลยขอให้ได้ตั้งแต่เปิดนี้เลยนะ ปึ๊ดปัด แป๊ดโอเค scatter 4ตัวครับอยู่ที่10ฟรีสปินดอกนี้ได้ลูกเคมาก่อนสาหร่ายสบายลูซีท่าไม่มาที่แถวที่2นะครับอย่างนี้ไม่ยังมีจะมีแต่แมว เฮ้ยมาดิเพื่อนไอ้อะ เจมาไม่ถึงแถว3นะอะไรวันนี้ดูทรงเห็นทรงไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ โอ้โหมาแบบนี้อีกแล้วแมวก็ไม่ได้ ตัวกินก็ไม่มีผางก็ไปคูณ10ยังเบาเบาจุจู เบาจุจู โอ้โหโอ้โหยังเบาอยู่ ลูก10มา ต่อเนื่องเพื่อนได้เจมานิดหน่อย ว่าบอลอจุลา ยังพอได้บ้างให้ได้ลุ้นหน่อยพัดมาเพื่อนไม่พัดเว้ย สุดท้ายยังไง กูเจ๋ง เอ้ย ไม่เลิกนะครับได้ไม่เลิกเนี่ยครับ ไม่มีรางวัลปลอบใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ ห้าวดีนัก ห้าวดีนักได้ไม่เลิกนะครับ อย่างนี้ถ้าอยู่เข้าตาจนอย่างนี้ก็ต้องสู้แล้วแหละทุกคนนะคงถอยไม่ได้แล้วครับ ไอ้สัส มาหน่อยเพื่อน เป็นคิวไปสวยงามเป็นวายไปอย่างนี้กินเจไป ยังไม่ถึงเทศกาลแต่ได้กินเจแล้วโอ้โหวายเข้ามาดอกนี้ไม่ลงนะครับ10ไม่กินโอ้ได้มา5ตัวรอบนี้ โอเคเบโกะ ไอ้ มาดูกันว่ารอบนี้จะบ้าบอ ชอนางมันโชหรือเปล่าชอนางมันโชตัวอะไรวะ ทอนางมนโทกูภาษาไทย ปวดตับเอ้าฟรีในฟรีเฉยครับวัยรุ่นเอ้ย ไฮยา20หมุนนะดิอย่างงี้ มาลองดูว่ามันจะทำเราเจ็บช้ำน้ำใจไหมนะครับฟรีในฟรีแต่แบบไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่า นะดอกนี้ดูทรงอีกแล้วครับทุกคนครับยังอยู่ที่คูณ6แมวไม่มี แปรดลูกเจไปก่อนฟรัมเข้าไป มาดิเป็น ไอเอไม่มีแถวแรก ไอ ฟรีในฟรีไหลเป็นน้ำไปอีกแล้วครับทุกคนครับมาลูกเจไปก่อน เคมาเบิ้ลดูไม่เป็นเคไปนะ มาดิเบิ้ลแป๊ดแป๊ดไอ้คูณ14เหลืออีก13ฟรีลูกเจเบาๆไปก่อนชูชิชูชิ18แปรดเข้าไปลูกเค เป็น A ไปอย่างนี้ได้ Y ฮะได้ซูชิได้ J ครับเอ้ยได้สาหร่ายได้ J ต่อเนื่องไปเป็นอะไรไม่มีเลยไอ้สัส Y ลงมาให้แต่ไม่เข้าเลยไอ้สัส มาอีก12ฟรีแบทเข้าไป ไอ้ไม่ต่อ เป็นพัดเป็น J ไปก่อนเอาดิคอมโบคอมจอย ผางเข้าไป ได้ A ได้ซูชิต่อเนื่องไหมครับคิวไม่มาแถวแรกนะ เอ้ย802ดอกนี้ จะกลับมาเท่าดอกนั้นที่แตกได้หรือเปล่า เพื่อนมาหน่อยเพื่อนเจเบานะเอาจริงเบามากเลยนี่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ฟรีในฟรีมารู้สึกว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนๆนะ ขอหนักๆเพื่อนเคเต็มแผงเยโดผางเข้าไป10เต็มแผงผางเข้าไป มาอีกดิเพื่อน อายเบา เดี๋ยวเนาะไม่ต่อนะ เหลืออีก6ฟรีครับทุกคนครับยังได้ลุ้นอีก6ฟรีสปินครับดอกนี้รวมๆมาที่2662 แมวมาก่อนคูณ24ไป ต่อเนื่องไปเพื่อนไหนไม่ลงมา3ฟรีสปินแล้วเพื่อน อายสาหร่ายไม่ลงมา มาดิเพื่อน เป็นคูณ26ไปก่อนเหลืออีก2สุดท้ายปาฏิหาริย์มีไหมโอ้โหกลองแถวแรกเพื่อนปะโท ดอกนี้ ต่อเนื่องไปเป็นพัดไปก่อน มาดิแม่หมดจบกัน อย่างนี้ก็เลิกครับทุกคนครับพอดีฝ่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ไม่เลิกนะไม่เลิกแล้วเปิดแล้วไม่กำไรครับโอ้ย6336เลขสวยครับเพราะฉะนั้นแคปลงกลุ่มก่อนครับทุกคนครับส่งการบ้านนะจ๊ะ ที่แคปหลายครั้งไม่ใช่อะไรครับมันมี2กลุ่มนะสำหรับ กลุ่มลัคกี้ของเราแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งบางครั้งมันแคปไม่ติดครับนี่ไงอัปเดตแบบเรียลไทม์ครับ เล่นมาก็แคปส่งแคปส่งนะแต่รอบนี้น่าจะพอจริงๆแล้วครับเมื่อกี้ดื้อดึงไปหน่อยนะครับมาต่อเกือบไม่รอดครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้แล้วกันครับเพื่อนครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยครับเพื่อนๆครับนะเกมหน้าเป็นเกมอะไรเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับ นะคลิปนี้ลาไปก่อนรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำเพื่อนเล่นตามครับสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮฮะไปละ บาย